ก็ต้องขอกราบ
We all deserve the truth.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ก็มาพบกับช่อง RENAME FF อีกเช่นเคย วันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมมาแล้วนะโกโลเยน เนี่ย อิมพีเรียลมาริคา ผมก็ชอบที่เสื้อมันนะ เสื้อมันถือว่าสวย หัวก็สวยอยู่ กางเกงก็ได้ รองเท้าก็ได้ ทำไมได้หมดอ่ะ วันนี้เรามี คูปองโกลอยัม เหลือ200กว่าอัน คิดว่ามันจะหมดกี่อันทุกคน ทุกคนพอมาภาวนาให้มันหมดน้อยๆละกันแบบสุ่มครั้งเดียวได้เลยอะไรเงี้ย อะไรเงี้ย กดตอนเผลอๆเลยละกัน เป็นไงล่ะครั้งเดียวได้ อะไรก็ไม่รู้ เอ๊ะ เพื่ออะไรเพื่ออะไร ลุ้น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  เพิบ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 เพื่ออะไรส่งอันติดเพื่ออะไร โอ้โห3อัน ไม่ได้อยากได้ครับ ปัง <coughs> เริ่มเจ็บคอแล้ว <coughs> โอเคเริ่มเหงื่อแตกนิดนึงละ เอาละเอาละ อีกรอบ ปังไปเลย เพื่ออะไรแล้วไม่ได้สะถาวรสักอันนะเพื่ออะไร โป้ง ดีเกมดีคุณภาพดี เขาไม่ล็อกนะอันนี้แบบของจริงไม่ล็อกจริงๆ เกมดีคุณภาพดี จะตันแล้ว เพื่ออะไร โอ้โห มันตันเท่าไหร่นะทุกคน120ปะ อยู่เท่าไหร่ ปัง โอ้ โอ้ แล้วดูไอ้มิเกลมันจะเอามาทำไม แต่ก็ได้ชุดแล้วทุกคน เดี๋ยวผมจะใส่ชุดให้ดูนะ ทุกคนพอมาภาวนาให้มันหมดน้อยๆละกันแบบสุ่มครั้งเดียวได้เลยอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะทุกคน ดูดิ ก็ถือว่าสวยอยู่นะ ถือว่าใช้ได้เลย ประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ก็มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับทุกคน พอวิ่งก็มันเหมือนแบบมีลมพัดด้วยเนาะ โอ้ ตาย เพื่อนเพื่อนสู้ๆ
First blood.
ถือว่าสวยได้อยู่นะทุกคน แล้วมันมีแบบ
Double kill.
มีเอฟเฟกต์แบบ พัดๆไปมาด้วย หลังเพื่อนหลัง
Triple kill.
ตาย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เว้ยทุกคน แล้วดูเวลาวิ่งนะ เนี่ย
Sorry.
มันสะบัดด้วย มันสะบัดด้วยทุกคน
Good job. Good job.
ดูดิ จุดนี้พอใส่แล้วเล่นโหดขึ้นเลยนะทุกคน เออ เก่ง โอ้ยโอ้ย
First blood.
ช่วยด้วย <laughs> เล่นโหดขึ้นเป็นไงล่ะ จริงๆมันก็ไม่เกี่ยวนะทุกคน มันอยู่ที่ฝีมือของเราเอง ใครจะเล่นแบบไหนก็เล่นแล้วแต่ ชุดนี้ก็ถือว่าแบบ
Double kill.
ใช้ได้เลยทุกคนใช้ได้ เอาไปประยุกต์ใช้อะไรแบบนี้ เอาไปใส่กับชุดอื่นที่มันเข้าแบบนี้ก็ได้นะ ประมาณนั้น ตายจะหมดตีแล้วทุกคน
Double kill.
โอ้ตาย เดี๋ยวเอาจริงแหละ เอาจริงก่อนละกัน เฮ้ย กดผิด จะซื้อ UMP ว่าซื้อฟาร์มาเฉยเลย ต้องสับสโคปแล้วแหละ เหมือนตอนเล่น Free Fire สมัยก่อน สับสโคปโน้หนึ่งครับ ชุดมันคล้ายๆอีกชุดนักมวยอ่ะทุกคน ที่แบบไอชุดนักมวยที่เขา X กับ Street Fighter ใช่ป่าวะ ไม่ใช่ Street Fighter ดิ ไอชุดนักมวยอ่ะ หัวนักมวย
First blood.
โอ้ย
Double kill.
ตาย ดีแล้วซื้อปืนผิด โอเคละ และใครอยากให้ทำคลิปแบบ ฝึกตั้งสอนตั้งไอวอลอะไรแบบนี้อีกก็ มาบอกได้นะ คอมเมนต์ไว้ เดี๋ยวมานั่งไล่อ่านก็ และคนที่ชอบดราม่าอะไรนู่นดราม่านู่นดราม่านี่ก็ งดได้งดนะครับ ยิ่งไม่มีกำลังใจแล้วไอ้คนที่ดราม่ามันก็หนักเข้าไปอีก ก็ช่วยงดหน่อยนะครับ
First blood.
คนที่ชอบด่าอะไรแบบเนี้ย
Double kill.
ก็เข้าใจด้วย
Double.
ก็เข้ามาอยู่เกมที่2แล้วนะทุกคน มาดูกันว่า จะชนะหรือเปล่า จะเล่นตึงหรือเปล่า ตีเนี้ย ขอตึงๆละกัน โอ้ย หิวไงคนหิวคิวไง
First blood.
ก็ตายอย่างนี้แหละ เออ เพื่อนโชว์หน่อย เก็บหมดเลยได้เปล่ายิงกระโดด ตามหัวแม่ เพื่อนเพื่อนเพื่อน จะตายแล้วเพื่อนอาจจะตายแล้ว
Double kill.
ร่วง เออ แหละ
Double kill.
เออยิง
Double kill.
เฮ้ย ตึงอยู่นะ เอาเรื่อง ห้ามซื้อพี่แหละ กระโดดยิง นั่งเล็งลูกยิง นี่ ลุกนั่งสูตรใหม่มันยากไหมอ่ะทุกคน ไอ้ที่บาวันอะไรใช้แบบเนี้ย
First blood.
มันยากป่ะทุกคน เพื่อนเพื่อนเพื่อนสู้สู้ สู้สู้หมดตีแล้วสู้สู้ วู้ฮู้ หมดตี
Double kill.
<laughs> เฮ้ยไม่ได้ดิเราต้องให้กำลังใจเพื่อน สู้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 กดตรงไหนไม่มี ไม่มีสู้ๆอ่ะ ทำไมกระสุนมันไม่ออก ป้องนี่ล้มหนึ่ง นี่ อายุโอเคนี่ บอกแล้วเพื่อนผม อายุโอเคเนี่ยคนเนี้ย อายุโอเค อายุเริ่มไม่โอเคละ โอ้ โอ้ เฮ้ย คน คอมเมนต์มาหน่อยว่าแบบ อยากให้รีวิวชุดหรืออะไรแบบนี้แบบต่างๆเกม หรืออยากให้แบบเล่นเกมไหนก็บอกมาได้ ก็เพื่อแบบจะทำให้อะไรนี่ ขอเกมแบบแนวยิงปืนน่ะ เกมอื่นผมไม่ค่อยถนัด หรือเกมอื่นก็ได้เช่นแบบ Among Us อะไรแบบนี้ ก็ได้ ก็ได้
First blood.
เฮ้ย เพื่อน เฮ้ยอย่าขโมยของไม่เอา อย่า เฮ้ย เฮ้ย อุ้ย ยิงเพื่อน อุตส่าห์ชุบ
Double kill.
เร็ว เพื่อน ยิงเลย เพื่อนเอาหน่อย เออ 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 ตาย <laughs> เดี๋ยวก็ตาย เอ้ย เอาอะ เฮ้ย ปั๊มยาก่อน อ๋อ บอกให้พันยา เอ้ย <laughs> เพื่อน นายแม่งสุดยอด เก่งมาก นายแม่งสุดยอดเลยอะทำให้คนแบบทั้งทีมหัวร้อนได้อะ สู้ๆเพื่อนสู้ๆ เราจะชนะแล้วเพื่อน สู้ๆเข้าไว้ มีตัว เฮ้ย
Double kill.
เอ๊บ โอ้ย ได้ดิ
Triple kill.
ไปเลย ได้เลยเพื่อนรัก
I need gun.
เฮ้ย เฮ้ยมีตัว ช่วยด้วย ช่วยเพื่อนก่อน เฮึบเฮึบ เฮึบ โป้งโป้ง โป้งโป้ง
First blood.
เฮ้ยช่วยเพื่อนอ้าว ขอโทษ <laughs> มาเลย อยู่ไหนอะ
Double kill.
เก่ง สุดยอด รอบนี้แหละอันตรายสุด บอกเขาจะเอาจริงเชื่อสิ เราก็ต้องระวังตัวเข้าไว้ เราต้องทำตัวให้น่าเกรงขาม ทำตัวให้น่าเกรงขามเข้าไว้ เฮ้ยเฮ้ย รู้ เชิงนักแข่ง ดูไม่โดนใครเลย เฮ้ยอยู่นี่เห็นละ เห็นละ
First blood. Double kill.
เฮ้ย เออ นักแข่ง
Triple kill.
เออ อายุโอเค ต้องเรียกพี่ เชิงอย่างนี้ เป็นไง เชิงแบบนี้ บอกแล้วตึงจัด ก็ประมาณนี้นะทุกคนสำหรับแบบ ชุด
We all deserve the truth.
เนี้ย ดูดิ
We all deserve the truth.
สวยอยู่ นะเอาไปแบบปรับแต่งสมมุติละ แบบใส่แค่ชุดอะไรแบบเนี้ย เอาไปใส่กับกางเกงอื่นอะไรอย่างงี้ กางเกงไฮไลท์ดิ ได้ปะ ใช้ได้ปะ ใส่ชุดไฮไลท์ เฮ้ย ไม่ค่อยเข้าเลย <laughs> ไหนลองกางเกง ใส่ชุด อันนี้ เฮ้ย ก็ได้อยู่นะถือว่าได้นะ อ่ะ ถือว่าดีอยู่ได้อยู่ ได้อยู่ได้อยู่ลองหัวบ้างหัว เนี่ย ก็ได้นะ ดูดิ แต่มัน จะแปลกๆนิดนึง <laughs> แต่รองเท้าผมว่าไม่ค่อยสวยนะ ดูดิ มันแบบมันยังไงมันแหลมๆอ่ะแต่ถ้าใครชอบ ก็ดีนะ สำหรับคนที่แบบชอบรองเท้าแบบนี้ก็นำไปใส่นำไปใช้ได้ อะไรแบบนี้ใช้ได้หมดเลย ก็ประมาณนี้นะสำหรับชุดที่รีวิวไป ชุดกอลเยนใหม่ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ก็สำหรับวันนี้ก็ได้ขอตัวลาไป ก่อน
We all deserve the truth.
สวัสดีครับ จุ๊บจุ๊บ